สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวน่าสนใจในเอกภพกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ ผมว่า น่าจะลึกลับแล้วก็ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งในจักรวาลเลย นั่นคือหลุมดำครับ วัตถุที่แบบมีแรงโน้มถ่วงสูงมากๆ จนกระทั่งแสงยังหนีออกมาไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ เป็นหัวข้อที่ทั้งน่าตื่นเต้น แล้วก็ ชวนให้ขนลุกได้เหมือนกันนะคะ
จริงครับ คือภาพจำมันอาจจะดูน่ากลัวนะ ความมืดมิด ดูดกลืนทุกอย่าง แต่อีกมุมหนึ่งนะวิทยาศาสตร์ก็มองว่ามันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลย ที่จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่อง กาลอวกาศ หรือว่ากฎฟิสิกส์แปลกๆ ที่เรายังไม่รู้ก็ได้
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนเป็นห้องทดลองสุดขั้วของธรรมชาตินั่นเอง
ครับผม งั้นวันนี้เราจะมาลองสำรวจแนวคิดหลักๆ เกี่ยวกับหลุมดำกันนะครับ โดยจะอิงจากข้อมูลที่เรามีอยู่ เพื่อให้เราเข้าใจเจ้าวัตถุพองฟ้าประเภทนี้กันมากขึ้น เอาละครับ เรามา เจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เริ่มกันที่จุดกำเนิดก่อนเลยเป็นไงครับ หลุมดำที่แบบได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย มันเกิดมาได้ยังไงครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันก็มาจากการตายของดาวฤกษ์ค่ะ
ดาวฤกษ์ดาวแบบไหนก็ได้หรอครับ หรือต้องเป็นแบบพิเศษ
ไม่ใช่ดาวธรรมดาทั่วไปค่ะ ต้องเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลสูงมากๆ คือต้องใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราเกิน 20 เท่าขึ้นไปเลยนะคะ
โอ้โห 20 เท่า แล้วพอเป็นดาวยักษ์แบบนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือดาวฤกษ์พวกนี้เนี่ยมันสร้างพลังงานจากการเผาผลาญเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่แกนกลางใช่ไหมคะ แต่พอมันใช้เชื้อเพลิงจนหมด แรงดันที่เคยต้านแรงโน้มถ่วงของตัวเองไว้มันก็หายไป
เหมือนกับว่าไม่มีอะไรมายันไว้แล้ว
ใช่ค่ะ ทีนี้แรงโน้มถ่วงมหาศาลของดาวเองก็จะดึงทุกอย่างเข้าสู่ศูนย์กลางอย่างรุนแรง
แล้วก็บึ้ม
ก่อนจะยุบตัวลงไปทั้งหมดเนี่ย ส่วนเปลือกนอกของดาวจะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่เราเรียกว่าซูเปอร์โนวาค่ะ
อ๋อซูเปอร์โนวาที่สว่างมากๆนั่นเอง
ใช่ค่ะ มันจะสาดมวลสารชั้นนอกออกไปในอวกาศ แต่ว่าแกนกลางที่เหลืออยู่ ตรงนั้นแหละค่ะ ที่จะถูกแรงโน้มถ่วงบีบอัดลงไปเรื่อยๆ อย่างไม่หยุดยั้ง
บีบอัดจน เล็กลงเรื่อยๆ
เล็กลงจนกลายเป็นจุดที่มีความหนาแน่นสูงมากๆ อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ นั่นแหละค่ะคือการกำเนิดของหลุมดำประเภทหนึ่ง
ที่เขาเรียกว่า หลุมดำมวลระดับดาวฤกษ์
ถูกต้องค่ะ Stellar Mass Black Holes
แสดงว่ามันเกิดจากซากดาวฤกษ์ยักษ์ที่ตายแล้วนั่นเอง
แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ นี่เป็นแค่แบบเดียวนะคะ
อ้าว มีแบบอื่นอีกเหรอครับ
มีค่ะ และเป็นแบบที่ ต่างกันสุดขั้วเลย นั่นคือหลุมดำมวลหยวดยิ่งหรือ Supermassive Black Holes ที่เรียกย่อๆว่า SMBH ค่ะ
Supermassive หยวดยิ่งนี่คือ มันใหญ่ขนาดไหนครับ
คือลองนึกภาพนะคะ มวลมันมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราตั้งแต่หลักล้านเท่าไปจนถึงหลายพันล้านเท่าเลยค่ะ
ฮะ พันล้านเท่า ใหญ่มากๆเลยนะครับนั่น
ใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ และที่น่าสนใจมากๆ คือ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเจ้ายักษ์ใหญ่พวกนี้ มันซ่อนตัวอยู่ที่ใจกลางของกาแล็กซีส่วนใหญ่เลยนะคะ
ใจกลางกาแล็กซี่ หมายถึงทางช้างเผือกของเราก็มีเหรอครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงทางช้างเผือกของเราด้วยที่ใจกลางเลยค่ะ แม้ว่าวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ลงลึกเรื่อง SMBHS มากนักนะคะ แต่การรู้ว่ามีหลุมดำที่ต่างกันสุดขั้วทั้งขนาดทั้งตำแหน่งที่อยู่แบบนี้ มันก็ช่วยเปิดมุมมองได้ดีเลยค่ะ
โอ้ น่าทึ่งจริง ๆ ครับ มีทั้งแบบเกิดจากดาวตายกับแบบที่เป็นเหมือน เจ้าพ่อประจำกาแล็กซี่เลย โอเคครับ ทีนี้พอพูดถึงตัวหลุมดำจริง ๆ แม้จะบอกว่าเรามองไม่เห็นมันโดยตรง แต่ตามทฤษฎีแล้วมันพอจะมีโครงสร้าง หรือลักษณะอะไรที่อธิบายได้บ้างไหมครับ
มีค่ะ ถึงจะมองไม่เห็นตัวมัน แต่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นเครื่องมือสำคัญเลย ทฤษฎีนี้ช่วยอธิบายโครงสร้างที่สำคัญสำคัญของมันได้ค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ ที่ได้ยินบ่อยๆ เลยก็ ขอบฟ้าเหตุการณ์ หรือ Event Horizon อันนี้คืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ Event Horizon เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่พื้นผิวแข็งๆ แบบดาวเคราะห์นะคะ
อ๋อไม่ใช่เปลือกแข็ง
ไม่ใช่ค่ะ แต่มันเป็นเหมือนขอบเขตในอวกาศรอบๆ ตัวหลุมดำมากกว่า เป็นจุดที่แรงโน้มถ่วงมันเข้มข้นมากๆ เข้มข้นถึงขนาดที่ว่า ความเร็วที่ต้องใช้เพื่อจะหนีออกจากแรงโน้มถ่วงตรงนั้น หรือที่เรียกว่าความเร็วหลุดพ้นนะคะ มันสูงกว่าความเร็วแสงไปแล้ว
สูงกว่าความเร็วแสง หมายความว่าถ้ามีอะไรก็ตาม หรือแม้แต่แสงเอง หลุดข้ามเส้นนี้เข้าไป ก็คือจบกัน ไม่มีทางออกมาได้อีกแล้ว
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าขนลุกและน่าสนใจมากๆ มันคือจุดตัดขาดการสื่อสารกับโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง
เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าข้างในนั้นเกิดอะไรขึ้น
ถูกต้องค่ะ สภาพการเป็นยังไง กาลอวกาศมันบิดเบี้ยวไปแค่ไหน อันนี้ยังเป็นปริศนาใหญ่มากๆเลยค่ะ
โห แค่ขอบเขตก็ลึกลับขนาดนี้แล้ว แล้วถ้าลึกลงไปอีกล่ะครับ ใจกลางสุดๆของมันเลย ตามทฤษฎีเขาว่ามีอะไรอยู่
ค่ะ ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ใจกลางสุดของหลุมดำเนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าภาวะเอกฐาน
ภาวะเอกฐาน singularity
ใช่ค่ะ singularity มันคือจุดที่เขาคาดว่าสสารทั้งหมดของดาวฤกษ์ที่ยุบตัวลงไป มันถูกบีบอัดจนมีความหนาแน่นเป็น infinity ค่ะ
ความหนาแน่นเป็นอนันต์ ในขณะที่
ในขณะที่ปริมาตรของมันเป็นศูนย์ค่ะ
ฮะ หนาแน่นสุดๆ แต่ไม่มีขนาดเลยเนี่ยนะครับ ฟังดูแบบ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันขัดกับสามัญสำนึกมาก ๆ เลย แล้วมันก็เป็นจุดที่กฎฟิสิกส์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ แม้แต่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเองก็เข้าไปอธิบายได้แล้วค่ะ
อธิบายไม่ได้
เหมือนกับว่าสมการมันให้ค่าเป็นอนันต์ออกมา ซึ่งมันบอกเราว่าทฤษฎีปัจจุบันของเรามีขีดจำกัดแล้ว เราต้องการความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่านี้ หรืออาจจะต้องมีทฤษฎีใหม่เลยเพื่ออธิบายจุดนี้ให้ได้
นั่นสินะครับ มันทำให้เกิดคำถามสำคัญเลยว่า แล้วฟิสิกส์รูปแบบใหม่ที่ว่านั้นคืออะไรกันแน่
ใช่ค่ะ เป็นความท้าทายครั้งใหญ่ของวงการฟิสิกส์เลย
ฟังดูน่าทึ่งแล้วก็ ปวดรู้นิดๆนะครับ แล้วมีอีกอย่างที่ผมมักจะเห็นในภาพจำลองสวยๆของหลุมดำ จะมีเหมือนจานสว่างๆร้อนๆหมุนวนอยู่รอบๆ อันนั้นคืออะไรครับ
อ๋อ อันนั้นเรียกว่าจานพอกพูนมวลค่ะ หรือ accretion disk
Accretion disk
ค่ะ อันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของตัวหลุมดำโดยตรงนะคะ แต่มันคือกลุ่มของสสารพวกก๊าซ ฝุ่น หรืออาจจะเป็นดาวเคราะห์น้อย ดาวฤกษ์ที่ถูกแรงโน้มถ่วงมหาศาลของหลุมดำดึงเข้ามา
ดึงเข้ามาแล้วก็โคจรรอบๆ
ใช่ค่ะ โคจรหมุนวนอยู่รอบๆ ด้วยความเร็วสูงมากๆเลยค่ะ
แล้วทำไมมันถึงสว่างจ้าแล้วก็ดูร้อนแรงขนาดนั้นได้ล่ะครับ ทั้งที่หลุมดำมันควรจะมืดใช่ไหมหรอ
คำถามดีค่ะ ที่มันร้อนและสว่างเนี่ย เพราะการเสียดสีกันอย่างรุนแรงภายในจานค่ะ
เสียดสีกันเอง
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพสสารที่หมุนวนด้วยความเร็วสูงมากๆ เกือบเท่าความเร็วแสง มันก็จะเสียดสีกันเองอย่างรุนแรง จนเกิดความร้อนมหาศาล อุณหภูมิอาจจะสูงเป็นล้านล้านองศาเซลเซียสเลยนะคะ
โอ้โห ล้านองศา
ค่ะ แล้วความร้อนขนาดนั้นมันก็ทำให้จานเนี่ยปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างมหาศาล โดยเฉพาะในรูปของรังสี X X-rays ที่มีความเข้มสูงมาก ๆ
อ๋อ รังสี X นี่เอง
ซึ่งการตรวจจับรังสีเอ็กซเรย์พลังงานสูงจากอวกาศเนี่ยแหละค่ะ เป็นวิธีหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลย ที่ช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถระบุตำแหน่งแล้วก็ศึกษาหลุมดำได้ทางอ้อม ถึงแม้เราจะมองไม่เห็นตัวหลุมดำเองก็ตาม
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าถึงจะมองไม่เห็นตัวมันตรงๆ แต่เราก็สังเกตจากผลกระทบที่มันมีต่อสิ่งรอบข้างได้ ไม่ว่าจะเป็นการบิดเบือนวงโคจรของดาว หรือรังสีร้อนแรงจากสสารที่กำลังถูกดูดเข้าไป
ถูกต้องเลยค่ะ
ทีนี้จากที่มันเคยเป็นแค่แนวคิดในทางทฤษฎีมาก่อน ตอนนี้เรามีหลักฐานอะไรมายืนยันบ้างครับ ว่าหลุมดำเนี่ยมันมีอยู่จริง ๆ ไม่ใช่แค่ในกระดาษคำนวณ
ค่ะ นี่เป็นคำถามสำคัญเลย เพราะมันคือจุดเปลี่ยนจากการคำนวณไปสู่การสังเกตการณ์จริง ปัจจุบันเรามีหลักฐานที่ค่อนข้างหนักแน่นหลายอย่างเลยค่ะ
อย่างแรกเลยคืออะไรครับ
หลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นแรก ๆ เลย มาจากการติดตามการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์ค่ะ โดยเฉพาะดาวฤกษ์ที่โคจรอยู่ใกล้ ๆ กับวัตถุที่เราสงสัยว่าอาจจะเป็นหลุมดำ
ติดตามดูว่ามันโคจรยังไง
ใช่ค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือดาวฤกษ์ชื่อ S2 ที่อยู่ใกล้ใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา
ดาว S2
ค่ะ นักดาราศาสตร์เฝ้าติดตามการโคจรของดาวดวงนี้รอบจุดศูนย์กลางที่มองไม่เห็นมานานหลายสิบปีเลยนะคะ แล้วก็พบว่ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากๆ แล้ววงโคจรของมันก็ประหลาด
ประหลาดแบบไหนครับ
คือมันเป็นวงรีมากๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะวงโคจรในแบบที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ทำนายไว้เป๊ะๆเลยค่ะสำหรับวัตถุที่โคจรรอบแหล่งกำเนิดแรงโน้มถ่วงมหาศาล
อ๋อ แล้ววงโคจรแบบนั้นมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ตรงกลางครับ
มันบอกเราว่าที่จุดศูนย์กลางนั้น จะต้องมีวัตถุอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่มีมวลมหาศาลมากๆอยู่ค่ะ ประมาณ 4 ล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์ของเรา
4 ล้านเท่าอัดอยู่ใน
อัดแน่นอยู่ในปริมาตรที่เล็กมากๆ ซึ่งคำอธิบายที่ดีที่สุดและสอดคล้องกับการสังเกตการณ์ทั้งหมดก็คือ มันคือหลุมดำมวลยวดยิ่ง ที่เราตั้งชื่อให้ว่า Sagittarius A Sagittarius A star นั่นเองค่ะ
Sagittarius A ชื่อคุ้นๆครับ แสดงว่าการดูดาวโคจรนี้เป็นหลักฐานสำคัญเลย แล้วนอกจากเรื่องดาวโคจรแล้วมีหลักฐานอื่นอีกไหมครับ อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องรังสี X
มีค่ะ การตรวจจับรังสี X พลังงานสูงจากอวกาศ ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญเหมือนกัน คือเรามีกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อตรวจจับรังสี X
ครับ
กล้องพวกนี้สามารถตรวจพบแหล่งกำเนิดรังสี X ที่สว่างมากๆหลายแห่งในอวกาศ ซึ่งคุณสมบัติของรังสีที่วัดได้เนี่ย มันตรงกับแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์เลยค่ะ แบบจำลองของสสารที่กำลังถูกดูดกลืนลงสู่หลุมดำผ่านจานพอกพูนมวลที่ร้อนจัดอย่างที่เราคุยกันไป
เหมือนเป็นลายเซ็นของหลุมดำ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเป็นเหมือนหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามีหลุมดำกำลังทำงาน หรือกำลังดูดกลืนมวลสารอยู่ตรงนั้น
สุดยอดเลยครับ แล้วที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือภาพประวัติศาสตร์ภาพนั้นใช่ไหมครับ ภาพแรกของหลุมดำ
ใช่เลยค่ะ อันนั้นเป็นอะไรที่ฮือฮามาก ๆ ในวงการวิทยาศาสตร์และคนทั่วไปเลยนะคะ ปี 2019 โครงการ Event Horizon Telescope หรือ EHT
EHT
ใช่ค่ะ ซึ่งการเป็นร่วมมือกันของกล้องโทรทัศน์วิทยุหลายแห่งทั่วโลกทำงานร่วมกันเหมือนเป็นกล้องขนาดใหญ่เข้าโลกเลย โครงการนี้ประสบความสำเร็จในการเผยแพร่ภาพแรกของเงาหลุมดำได้สำเร็จ
เป็นภาพเงา ของหลุมดำที่ไหนครับ
เป็นภาพเงาของหลุมดำมวลยวดยิ่งที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี M87 ค่ะ ซึ่งอยู่ไกลจากเราไปตั้ง 55 ล้านปีแสงแน่
55 ล้านปีแสง แล้วภาพนั้นมันแสดงอะไรให้เราเห็นบ้างครับ ถึงจะบอกว่าเป็นแค่เงา
ค่ะ ภาพที่ได้อาจจะดูเบลอๆหน่อย ถ้าเทียบกับภาพถ่ายทั่วไป แต่มันมีความสำคัญมหาศาลเลยนะคะ มันแสดงให้เห็นบริเวณมืดๆตรงกลาง
ครับ
ซึ่งก็คือเงาที่เกิดจากขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำนั่นเอง มันบดบังแสงที่อยู่ด้านหลังเอาไว้ แล้วรอบๆเงาดำนั้นก็มีวงแหวนสว่างจ้าของก๊าซร้อนในจานพอกพูนมวลที่หมุนวนอยู่รอบๆ
แล้ว มันยืนยันอะไรได้ครับ
ที่สำคัญคือรูปร่างและขนาดของเงาที่เราเห็นในภาพเนี่ยมันสอดคล้องอย่างน่าทึ่งเลยค่ะ กับสิ่งที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ทำนายเอาไว้ว่าเงาของหลุมดำควรจะมีลักษณะเป็นอย่างไร
โอ้โห เป็นการยืนยันทฤษฎีด้วยภาพจริง ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการยืนยันที่ทรงพลังมากๆ
ถ้าเรามองในภาพรวม การมีหลักฐานหลาย ๆ แบบ ทั้งจากวงโคจรดาว การเจอรังสีเอ็กซเรย์แล้วก็มาถึงภาพถ่ายเงาโดยตรงแบบนี้ มันช่วยให้เรามั่นใจ เรื่องการมีอยู่จริงของหลุมดำได้มากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
มันช่วยสร้างความมั่นใจได้อย่างมากเลยค่ะ เพราะหลักฐานแต่ละอย่างมาจากวิธีการสังเกตที่แตกต่างกัน ทั้งการสังเกตแสงที่ตามองเห็น ดาวฤกษ์ การสังเกตรังสี X และการสังเกตคลื่นวิทยุ EHT แต่ทั้งหมดมันชี้ไปในทิศทางเดียวกัน คือสนับสนุนว่าหลุมดำมีอยู่จริง
ไม่ใช่แค่จินตนาการทางคณิตศาสตร์อีกต่อไป
ถูกต้องค่ะ แต่มันเป็นวัตถุที่มีอยู่จริงในเอกภพของเรา และก็เป็นการตอกย้ำความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปด้วยค่ะ
พอเรามั่นใจแล้วว่ามันมีอยู่จริง คราวนี้คำถามที่มันยังค้างคาใจอยู่ ก็ยิ่งน่าค้นหามากขึ้นไปอีกนะครับ โดยเฉพาะคำถามที่อาจารย์พูดถึงตอนต้นๆว่า แล้วข้างในขอบฟ้าเหตุการณ์นั้นน่ะ มันเป็นยังไงกันแน่
นั่นแหละค่ะ คือแก่นของความลึกลับเลย แล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึงปัญหาที่ท้าทายรากฐานของวิชาฟิสิกส์ยุคใหม่มาก ๆ เลยนะคะ ปัญหาที่เรียกว่า ปฏิทรรศน์ข้อมูลของหลุมดำหรือ Black Hole Information Paradox ค่ะ
ปฏิทรรศน์ข้อมูลฟังดู ซับซ้อนจังครับ มันคืออะไรเหรอครับ
ค่ะ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะคะ คือตามหลักกลศาสตร์ควอนตัม
ควอนตัมฟิสิกส์ของสิ่งที่เล็กมาก
ใช่ค่ะ ที่อธิบายโลกของอะตอมอนุภาคอะไรพวกนั้นนะคะ หลักการพื้นฐานข้อหนึ่งของควอนตัมบอกว่า ข้อมูลทางกายภาพเกี่ยวกับสถานะของวัตถุอะไรก็ตาม มันไม่ควรจะถูกทำลายให้หายไปได้อย่างสมบูรณ์
ๆ ข้อมูลไม่ควรหาย
ใช่ค่ะ มันอาจจะเปลี่ยนรูปไป หรือกระจัดกระจายไป แต่โดยหลักการแล้ว ตัวข้อมูลเองควรจะยังคงอยู่ไม่หายไปไหน
แต่หลุมดำมันกลืนทุกอย่างหายไปเลยใช่ไหมครับ แม้จะแสง
นั่นแหละคะคือปัญหาตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเนี่ย อะไรก็ตามที่ตกลงไปในหลุมดำข้ามขอบฟ้าเหตุการณ์ไปแล้ว ก็เหมือนถูกตัดขาดจากจักรวาลภายนอก ข้อมูลน่าจะหายไปด้วย
แล้วมันขัดกับควอนตัม
ใช่ค่ะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ สตีเฟน Hawking นักฟิสิกส์ชื่อดัง ยังค้นพบในทางทฤษฎีอีกว่า หลุมดำจริง ๆ แล้ว มันไม่ได้ดำสนิทตลอดไป แต่มันมีการแผ่รังสีออกมาอย่างช้าๆ
อ้าว หลุมดำแผ่รังสีได้ด้วย
ค่ะ เรียกว่าการแผ่รังสี Hawking เป็นกระบวนการทางควอนตัมที่ซับซ้อนใกล้ๆ ขอบฟ้าเหตุการณ์ ซึ่งผลก็คือหลุมดำจะค่อยๆ สูญเสียมวลและพลังงานไป แล้วก็จะระเหยหายไปในที่สุด แม้จะใช้เวลานานมากๆก็ตาม
หลุมดำระเหยได้ แล้วข้อมูลล่ะครับ
นั่นคือคำถามสำคัญเลยค่ะ ถ้าหลุมดำระเหยหายไปหมด แล้วข้อมูลของทุกสิ่งที่เคยตกลงไปในนั้นล่ะ มันหายไปพร้อมกับหลุมดำเลยหรือเปล่า ถ้ามันหายไปจริง ๆ ก็เท่ากับว่าขัดแย้งกับหลักการพื้นฐานของกลศาสตร์ควอนตัม
แต่ถ้ามันไม่หาย
แต่ถ้ามันไม่หาย มันออกมาในรูปแบบไหน ออกมากับการแผ่รังสี Hawking หรือเปล่า แล้วออกมายังไง นี่คือความขัดแย้งหรือปฏิทรรศน์ที่ทำให้นักฟิสิกส์ทฤษฎีต้องกลับมาคิดหนักเลยค่ะ ว่าความเข้าใจพื้นฐานของเราเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง สัมพัทธภาพ กับควอนตัมมันมีอะไรผิดพลาดหรือยังขาดหายไปหรือเปล่า
โอ้โห เป็นปัญหาที่ใหญ่ระดับรากฐานของฟิสิกส์เลยนะครับเนี่ย นอกจากเรื่องปฏิทรรศนะข้อมูลนี้แล้ว ยังมีแนวคิดอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับหลุมดำที่แบบ น่าตื่นเต้นหรือแปลก ๆ อีกไหมครับ
ก็มีแนวคิดเชิงทฤษฎีที่ไปไกลกว่านั้นอีกนะคะ เช่น ความเป็นไปได้ที่ว่า หลุมดำอาจจะไม่ใช่แค่จุดจบที่ดูดกลืนทุกอย่าง
ครับ
แต่อาจจะเป็นเหมือนทางเชื่อมหรือประตูไปสู่อะไรบางอย่างก็ได้
ประตูไปไหนอะครับ
อันนี้ก็เป็นแค่แนวคิดนะคะ อาจจะเป็นทางลัดข้ามเอกภพที่เรียกว่ารูหนอน
Wormholes
รูหนอนที่เหมือนในหนังไซไฟ
ครับ
คล้ายๆแบบนั้น หรืออาจจะไปไกลกว่านั้น คือเชื่อมต่อไปยังเอกภพอื่นหรือจักรวาลคู่ขนานเลยก็ได้
โห จักรวาลคู่ขนาน อันนี้คือมีความเป็นไปได้จริงๆหรอครับ
ต้องย้ำนะคะว่าอันนี้ยังเป็นแค่แนวคิดมากๆ ในทางทฤษฎีเท่านั้น ยังไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันเลย แต่มันก็สะท้อนให้เห็นว่าหลุมดำเนี่ยมันผลักดันจินตนาการแล้วก็ขอบเขตทางทฤษฎีของเราไปได้ไกลมากๆเลยค่ะ
เข้าใจครับ ถึงจะยังเป็นแค่ไอเดียแต่ก็ ว้าว น่าคิดตามมาก ๆ แล้วปริศนาที่ท้าทายมาก ๆ เหล่านี้ทั้งเรื่องข้อมูลเรื่องรูหนอน มันนำพาเราไปสู่อะไรในทางวิทยาศาสตร์ครับ
มันเป็นแรงผลักดันที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ในการตามหาสิ่งที่นักฟิสิกส์เรียกว่าทฤษฎีแห่งสรรพสิ่ง
ทฤษฎีแห่งสรรพสิ่ง
ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนเป้าหมายสูงสุด หรือจอกศักดิ์สิทธิ์ของวงการฟิสิกส์เลยก็ว่าได้ คือความพยายามที่จะสร้างทฤษฎีหนึ่งเดียว ที่สามารถอธิบายแรงพื้นฐานทั้ง 4 ของธรรมชาติได้
แรงทั้ง 4 ก็มีแรงโน้มถ่วง แม่เหล็กไฟฟ้า
ค่ะ แล้วก็แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนกับแรงนิวเคลียร์แบบเข้ม ทฤษฎีแห่งสรรพสิ่งก็คือความพยายามจะรวมทั้งสี่แรงนี้เข้าไว้ด้วยกัน ภายใต้กรอบคณิตศาสตร์เดียวกัน
แล้วหลุมดำมาเกี่ยวอะไรตรงนี้ล่ะครับ
เกี่ยวมากเลยค่ะ เพราะหลุมดำนี่เองที่เป็นเหมือนห้องทดลองตามธรรมชาติที่มีสภาวะสุดขั้วอย่างที่เราคุยกัน คือมีทั้งแรงโน้มถ่วงที่มหาศาลมากๆ ซึ่งทฤษฎีสัมพัทธภาพอธิบาย และในขณะเดียวกันที่ภาวะเอกฐานหรือใกล้ๆขอบฟ้าเหตุการณ์ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ควอนตัมในระดับพื้นฐานมากๆด้วย
อ๋อ มันเป็นจุดที่สองทฤษฎีใหญ่มาเจอกัน
ใช่ค่ะ มันเป็นจุดที่บีบให้เราต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งหรือช่องว่างระหว่างทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป กับกลศาสตร์ควอนตัม ดังนั้นการที่เราพยายามทำความเข้าใจหลุมดำให้ลึกซึ้งมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปฏิทรรศน์ข้อมูลหรือภาวะเอกฐาน มันก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความเข้าใจในทฤษฎีที่ครอบคลุมทุกสิ่งนี้ได้หลายอย่างค่ะ
ฟังดูแล้ว หลุมดำนี่เป็นเหมือน ดาบสองคมจริง ๆ นะครับ ด้านหนึ่งคือพลังทำลายร้าง แรงโน้มถ่วงที่น่ากลัว ดูดกลืนทุกสิ่ง แต่อีกด้านหนึ่งมันกลับเป็นเหมือนพรมแดนความรู้ที่น่าหลงใหลมากๆ ที่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความเป็นจริงอย่างถึงที่สุดเลย
ใช่เลยค่ะ มันทั้งน่ากลัวและน่าทึ่งในเวลาเดียวกัน
แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันบอกอะไรกับเราบ้างครับ ผมคิดว่ามันบอกว่าการศึกษาหลุมดำเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของดาราศาสตร์หรือฟิสิกส์เพียวๆนะครับ แต่มันคือการที่เรากำลังพยายามทำความเข้าใจกฎเกณฑ์พื้นฐานที่สุด ที่ควบคุมจักรวาลที่เราอาศัยอยู่นี่เอง มันคือการผลักดันขอบเขตความรู้ของมนุษยชาติออกไปเรื่อยๆ ครับ
เป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นจริง ๆ ค่ะ
ครับผม และในการสำรวจครั้งหน้าของเรานะครับ เราจะมาเจาะลึกกันต่ออีกนิด กับเรื่องราวของเจ้ายักษ์ใหญ่ใจกลางกาแล็กซี่ หรือ Supermassive Black Holes ที่อาจารย์เกริ่นไว้ตอนต้น ว่าพวกมันมีบทบาทและความสำคัญยังไงต่อวิวัฒนาการของกาแล็กซี่ รวมถึงกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราด้วยครับ น่าสนใจมากๆแน่นอน
รอติดตามค่ะ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ อยากชวนลองคิดกันสักนิดนะครับว่า มีแง่มุมไหนของหลุมดำที่เราคุยกันไป ที่มันจุดประกายความสงสัย หรือทำให้เกิดคำถามในใจมากที่สุด อาจจะเป็นพลังในการกลืนกินทุกสิ่งของมัน หรือความลึกลับที่ซ่อนอยู่หลังขอบฟ้าเหตุการณ์ หรืออาจจะเป็นความเป็นไปได้อันน่าพิศวงที่ว่ามันอาจจะเชื่อมต่อไปยังรูหนอนหรือจักรวาลอื่น ไม่ว่าจะเป็นคำตอบไหนนะครับ ผมว่ามันก็สะท้อนให้เห็นว่าหลุมดำเนี่ยกำลังท้าทายให้เราเผชิญหน้ากับขีดจำกัดของความรู้ และอาจจะกำลังเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่ๆ ให้กับเราอยู่ก็ได้ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้หากชื่นชอบการสำรวจความรู้เชิงลึกแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจในครั้งต่อไป
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันนะคะ
และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลอ้างอิงสำคัญสำหรับการพูดคุยในครั้งนี้ด้วยครับ ทั้งข้อมูลจากเว็บไซต์ NASA ในส่วนของ Black Holes รายงานการค้นพบจากทีม Event Horizon Telescope Collaboration ในปี 2019 เว็บไซต์ของ ESA หรือองค์การอวกาศยุโรปในส่วน Science and Exploration และแน่นอนครับ บทความคลาสสิก Black Holes Explosions ของศาสตราจารย์สตีเฟน Hawking ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature เมื่อปี 1974 ครับสำหรับวันนี้ผมและอาจารย์ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ